แม่ม 35 วันแล้วเติบไม่พบทีว่าใครฆ่า ลุงพล ลุงพลพ่อมึง กูทองแดงไม่ใช่ลุงพล ยกขึ้นนะโนรา ยกขึ้น ยกขึ้นนะ นู่น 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 แม่พรพามาลัยไม้ใบสีม่วงเนี่ย นู่น ไหนอะ ไอ้จ๊ะ ไหนอะ เฮ้ย ไม่ต้องปองมืออีเปรต ไอ้ รำคาญนี่ตายโบนี่ อยู่กับตัดไม้กูตอนสักตาดำปลาได้เจ็ดพอ ใส่ปักไม่อยู่เลย 10 นิ้วลงด้วย ครับ ดีพี่น้องหมู่สองทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ ให้บายใจแม่เออ ฉันออก พอรู้ว่าน้องเกมรับหนังมาแสดงมาปล่อยหนังเบิ้ลกันฉันคืนนี้ ออกรถจากตรังแต่ตี 8 หัวเช้านะคะ ถึงมาอันตี 7 ครึ่งแล้ว ไฟลง GPS พาเวียนเปรตอยู่ค่ะ GPS แม่พรส่ง GPS ไปให้พากูแต่เวียนวัดป่าขาดอยู่ค่ะ อันค่ะ 500 เมตรเลี้ยวขวา แล้วตรงไปที่ถนน 7432 300 เมตรเลี้ยวซ้าย โครมลงเลกู เชื่อไม่ได้จริงอีจีเปรตนี่ จีไร GPS ค่ะ คืนนี้ต้องขออภัยแม่เออ ฉันไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ <laughs> พอดีแคบๆ ค่ะ ไม่รู้ลูกบ่าวใครแต่เล่นใต้ถุนโรงค่ะ อานุ่มหลักสูตรฉันพ้นค่ะ และเด็กที่นี่จัดโอ้จริงค่ะ พอรู้ว่านายหนังนั่งตรงนี้ พาไม้มาตุ้งโบงกูอยู่ยุดยุดยุดค่ะ อันค่ะ ให้บายใจคืนนี้มาพบพี่น้องชาวหมู่สองบ้านแหลมสน พี่น้องน่ารักทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะคะ น้องเกมติดต่อหนังค่ะ คืนนี้หนังเบิ้ลมาราคาพิเศษค่ะ เราคนกันเอง สำหรับน้องเกมราคาพิเศษค่ะ เท่าใด 25,000 ค่ะ วันค่ะ นี่ปกติไม่ใช่คนกันเองไม่เอาค่ะ 25,000 นั้น ไม่เอา ไม่เอาค่ะ มาแถวนี้เท่าใด 20,000 นี่ค่ะ ตอนนี้กันเอง กันเองแล้วค่ะ ไอ้ว่าอย่างดังก็ไม่บายอยู่ ทำพรือค่ะ ไม่ใช่ลำโพงกูนี่ค่ะ เครื่องกระเช้ามาค่ะ คืนนี้เครื่องเอง ใช่ไหมป้า เครื่องเอง พามาพรือค่ะ หกล้อกูหมดเบ็ดอยู่ค่ะ ว่าง 3 เดือนแล้วในรถกู อย่าแม่มก้อยแจขึ้นควักค่ะ ตายโหงไปเลย นี่รูปขึ้นเน่าหมด เพิ่งมาเช็ดหัวค่ำนี่ค่ะ รูปขึ้นเน่าค่ะ 3 เดือนเต็มๆ ค่ะ ไม่ได้ทำพรือกัน นายหนังอดค่ะ แข่งอยู่ซี่แล้วค่ะ นายหนังค่ะ นี่เบี้ยที่เขาติดให้รูปหนัง นายหนังปลดเม็ดค่ะ เหยียดแหม่มค่ะ อุบาทว์จริงนะ นายหนังเปรตนี่ค่ะ ปลดไปแล้วป่าเล่นแข่งค่ะ ชาติเปรตค่ะ วันก่อนไปงานศพนั่งหอบกายโบนี่ดอง เหยียดแหม่ม ป้าปอกแดงลุงค่ะ อันแต่คนบ้าไม่ควรไม่จำเลิกค่ะ อันค่ะ แกเปรตนู่นก็ยัง 20 บาท จะแม่มเซ่มือค่ะ ตายโหงไปสักค่ะ เหยียดแม่มแตงอยู่ที่บาทลุงแก๊กค่ะ อันดูปลายกขึ้นกวาดกุด <laughs> เรื่องจริง เรื่องจริงเพค่ะ จะแหลงเรื่องจริงเพค่ะ ให้ไม่ได้ทำพรือค่ะ เราศิลปินนะคะ ให้บายใจคืนนี้มาพบแม่ๆ อย่ารีบกลับแม่เออ หนังไม่เลิกแม่อย่าเลิกโปกไซนะคะ ใครรับบานก่อนนั่งดูกูแชร์กับพี่ตอนตายรถเครื่องค่ะ ไหนๆ ก็คืนนี้ก็รับมาแล้วค่ะ บายใจค่ะ อาร์ตนี่ค่ะ หนังอาร์ตค่ะ 3 เดือนแล้วไม่เล่นทีอาร์ตค่ะ ไม่ใช่กูแคบเหลือค่ะ คืนนี้ถ้าเจ้าภาพไม่บอกมึงเลิก แต่กูไม่เลิกค่ะ เล่นกายตายกายยวกไปเลยค่ะ สวยอาร์ตค่ะ 3 เดือนแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยค่ะ 3 เดือนค่ะ รูปหนังไม่ได้จับไม่ได้ต้องเลยคืนนี้ ให้บายใจแม่เออ ลูกนุ้ยฉบับโนราโบราณ เดี๋ยวปลดในถาดให้พี่น้องได้ชมนะคะ น่าชมค่ะ อย่าปิดตา อะไรค่ะ เคยรักกิ่งในกันแล้วบุญรุ่งค่ะ อะไรอะ ลูกกูรักกิ่งในกันแล้วค่ะ ตายโหงแล้ว ใส่ทีสติงกันนายทัพค่ะ โอ้ย เกงในบนนี้แปลกๆ ไอ้น้องเกมเมื่อยังหลุนไม่มีไอ้บงว้าวไม่บง โอ้ย เบ็ดซับซิดค่ะว่า เบ็ดอะไร เบ็ดซีด เบ็ดซีด เปิ้นเต้นว่างนี่กันในเฟซกับบิกินี่ เต้นอยู่ย่องย่องย่องค่ะ แม่เอ้ย ตามเน็ตดีพลีได้ไอ้เบ็ดซับซิดนั่นค่ะ แควนคลับค่ะ แควนคลับค่ะ แลทุกคืนซื้อให้นายทัพกายรุ่นแต่กลางหลังไม่มีกว่านั่นค่ะ ไอ้คุณกว่าน้ำห้ามวันเก้าเก้าพอได้งามนี่วันซิ่วเพนค่ะ